คลิปนี้ผมจะมารีวิวคอนโดย่านธุรกิจบนถนนสุขุมวิท สิบหก คอนโดนี้ชื่อคอนโด Lake Avenue สุขุมวิท สิบหก ย่านอโศกมนตรี คอนโดเราก็จะตั้งอยู่ในสุขุมวิทที่ สิบหก นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนเบญจกิตินะครับ ผมพาเข้ามาชมด้านในกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสอง ของคอนโดนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของคอนโดนะครับ เข้ามาด้านล่างก็จะเป็นส่วนประชาสัมพันธ์หรือส่วนของนิตินะครับ ด้านล่างก็มีส่วนของรับแขกด้วย ฝั่งปีกนี้ก็จะเป็นโซนของห้องรับรองนะครับ อ่า มีชุดโซฟา ให้ลูกบ้านได้ใช้กัน ฝั่งด้านในนะครับจะเป็นห้องประชุมกันครับ ห้องประชุมห้องจัดเลี้ยง อ่า ก็ติดต่อฝ่ายนิติได้ครับ ขอใช้บริการ ขอพื้นที่นะครับ ครับ อ่า ผมพามาชมในห้องแล้วกันนะครับ นี่เป็นประตูทางเข้านะครับ อ่า กระจกบานใหญ่นี้ก็เป็นส่วนเก็บ รองเท้านะครับ อ่า นี่ก็บิวอินสวยงามครับ ฝั่งปีกซ้ายนี่เข้ามาเราจะเห็นมีสองห้องนะครับ อ่า ฝั่งซ้ายนี่ อ่า เป็นห้องน้ำนะครับ อ่า ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นห้องนอน ห้องนี้ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ มีสองห้องน้ำ อ่า ผมพาชมห้องน้ำนี้ก่อน ฝั่งปีกนี้ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะครับ จะไม่ได้อยู่ในส่วนของพื้นที่ของห้องนอน จะแยกส่วนกัน ไปครับ ผมพาไปชมห้องนอนที่หนึ่งกัน นะครับ เพื่อนๆที่เห็นตามรูปภาพนี้นะครับ อ่า ตามคลิปวิดีโอเนี่ย อ่า ทางเจ้าของห้องเนี่ย อ่า ให้เช่าด้วยนะครับ หรือให้เช่าด้วยแล้วก็ขายด้วย นะครับ หลังม่านนี่ก็เป็นกระจกนะครับ อ่า เปิดไป รับลม นี่จะเป็นวิวในซอยสุขุมวิท สิบหก นะครับ อ่า วิว อาคารตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชมส่วนอื่นของ ของห้องกัน นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ อ่า ตกแต่งสวยงามครับ ตู้เสื้อผ้าก็บิ้วมาทั้งห้องเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่า ทำครัวครับ อ่า ทำครัว บาร์น้ำ อ่า เป็น อันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรูปทรงตัว แอล ห้องนี้ได้จัดทำจัดแต่งใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปชม ห้องนอนที่สองกันครับ ห้องนี้ก็เป็น Master Room ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างทีเดียว ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวผมพาไปชม อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้านะครับ เป็นประตูสไลด์ข้าง มีสองชุดครับ อ่า ด้านบนเป็นกระจกสไลด์นะครับ เก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับ อ่า ฝั่งด้านหน้านี้ตู้เล็กๆก็เป็นตู้นิรภัยครับ กระจกเงาก็ จากพื้นถึงฝ้าเลย ครับ บานใหญ่ทีเดียว พามาชมในห้องน้ำกันครับ ในห้อง master room นี้ นะครับ เรียบร้อยสะอาดสะอ้านครับ ห้องนี้ พื้นที่อาบน้ำ อ่า ก็ส่วนเปียกก็เป็นกระจกห้องกระจกครับ หน้าต่างบานใหญ่ทีเดียวครับ อ่า ติดมุ้งลวดด้วยครับ เปิดออกไปก็ วิวในซอยสุขุมวิท สิบหก เลย ด้านล่างก็เป็นลานจอดรถ แล้วก็ส่วนทางเข้าของ คอนโดด้วยนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องนะครับ Master Room อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองออกไปเป็นระเบียงครับ อ่า นี่ก็มีผ้าม่าน เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆกันครับ ครับนี่เป็นประตูระบบดิจิตอลนะครับ อ่า บริเวณทางเดินอาคารแต่ละชั้นครับ นี่ก็ระเบียงของห้องครับ กว้างขวางทีเดียวครับ เตียงก็ขนาดใหญ่ king size เลย นะครับ มีพื้นที่พื้นที่อ่าชั้นสองนะครับ พื้นที่ส่วนกลางสระว่ายน้ำ แล้วก็พื้นที่ฟิตเนสอ่าติดแอร์ห้องน้ำแยกชายหญิงชัดเจนครับ คอนโดห้องนี้นะครับอ่าชาวต่างชาติเพิ่งเพิ่งออกไปนะครับ อ่า ก็เช่าอยู่กับเรามานานเลยทีเดียวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอ่าซาวน่าครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจต้องการเช่าหรือต้องการจะซื้อเป็นเจ้าของ หรือเพื่อลงทุนก็ติดต่อทักมา ได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ครับถนนเส้นนี้ตรงไปเล็กน้อยก็จะเป็นสวนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ไม่ไกลกันเลยนะครับ จากทางเข้ามาก็เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆท่านไหนต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ